สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เป็นตอนเช้าของมื้อวันจันทร์เนาะ ต้นอาทิตย์ก็สิพอประมาณนี้เนาะ ต้นอาทิตย์ ต้นอาทิตย์ในตอนเช้าวันจันทร์ นักเรียนกำลังทยอยกันมาโรงเรียนเนาะ แล้วก็มาฮอดเดินแล้วก็พากันอนามัย มาฮอดเดินก็แล้วพากันอนามัย เข้าเดินโรงเรียนนี่ต้องมีระเบียบต้องมีวินัยเนาะ ได้จูงรถเข้าเนาะ จูงรถเข้า เข้าด้วยความเป็นระเบียบเนาะ ต้องอยู่ในระเบียบของโรงเรียนอย่างเข้มงวดเนาะ อันนี้แม่นในตอนเช้าของมื้อวันจันทร์ ทุกๆอาทิตย์เนาะ ก็พอประมาณนี้ นักเรียนกำลังทยอยกันมาโรงเรียน แล้วก็พร้อมกันอนามัยเขตรับผิดชอบของไผของมัน อันนี้เบื้องหน้าของโรงเรียนเนาะ เบื้องหน้าของโรงเรียน นักเรียนกำลังหลั่งไหลพายมากมา อันนี้เบื้องหน้าของโรงเรียน อันนี้ทางเข้าเนาะ ในตอนเช้าของวันจันทร์ก็สิประมาณนี้ ตอนนี้ใกล้สิถึงเวลาเข้าโรงเรียนแล้ว นักเรียนก็พร้อมกัน บางคนก็อาจจะมาเอง บางคนจะมีพ่อแม่เนาะ จะมีพ่อแม่มาส่ง จะมีพ่อแม่มาส่ง การเข้ามาฮอดเดินปากประตูนี้บ่ได้ขี่รถเข้าไปเลย ต้องจูงผ่านเดินเข้าไปอย่างมีระเบียบเนาะ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย อยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเข้มงวด นักเรียนทุกห้องทุกชั้น แต่ชั้น ม.4 เถิง ม.1 ได้พากันอนามัยเนาะ ได้พากันอนามัย อยู่ในขอบเขตรับผิดชอบ อยู่ในขอบเขตรับผิดชอบของไผมัน ขอบเขตรับผิดชอบของไผมันพี่น้อง อันนี้สภาพการอยู่ในโรงเรียน ม.ต้น นาโบในตอนเช้าเนาะ ของมื้อวันอาทิตย์ของต้นอาทิตย์ ก็สิพอประมาณนี้ ນັກຮຽນກຳລັງທະຍອຍກັນເຂົ້າມາຢູ່ໃນເດີ່ນ ມາດ້ວຍຄວາມເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນ. ນີ້ສະພາບຢູ່ໃນ ມ.ຕົ້ນນາໂບ. ຕອນນີ້ໄດ້ຍິນສຽງໂທລະໂຄ່ງ ສຽງປະກາດຫານ້ອງໆນັກຮຽນເນາະ ໃກ້ຈະເຖິງເວລາເຄົາລົບທຸງຊາດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໃນຕອນເຊົ້າຂອງວັນຈັນ ທຸກເຊົ້າຕ້ອງມີການເຄົາລົບທຸງຊາດ ເຄົາລົບຊາດເນາະ ເອົາທຸງຊາດຂຶ້ນສູ່ປາຍເສົາ. ກຳລັງເອີ້ນເອົານ້ອງໆເຂົ້າສູ່ການລວມແຖວໃນການເຄົາລົບທຸງເນາະ. ມາຮອດນີ້ ຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຂໍຈົບໄວ້ເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະ. ຖ້າໂອກາດໜ້າເນາະ ມີຄລິບທີ່ດີໆ ຈະມາສະເໜີໃຫ້ທ່ານໄດ້ຮັບຊົມກັນໃນຕອນຕໍ່ໄປ. ຕອນນີ້ນັກຮຽນກຳລັງຈະເລີ່ມເຂົ້າແຖວເຄົາລົບທຸງຊາດ ເອົາທຸງຊາດຂຶ້ນສູ່ປາຍເສົາ. ມາຮອດນີ້ຂໍຈົບໄວ້ເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ.